คุณมีปัญหาหน้าฝนแล้วใส่รองเท้าลุยน้ำตีนเหม็นไหมครับ เชื้อราติดตีนไหมครับ ปัญหานั้นจะถูกแก้หมดนะครับ ถ้าคุณใช้แอดด้า
อุ้ย
ดูครับ KHKSHOES คู่เดียวจบครับ สามารถลุยน้ำได้ ขึ้นมาตีนไม่เหม็น เชื้อราไม่เป็นครับ คนนี้ยังไม่กล้าครับ คนนี้ไม่เชื่อคนนี้ไม่เชื่อ หน้าฝนครับ อีกสักพักน้ำก็ท่วมแล้วครับผม ใส่ไปโรงเรียน ใส่ไปมหาลัย ใส่ไปทำงานได้ครับ มันได้หมดแหละมันเดินป่าก็ได้ ไปทะเลก็ได้ ชายหาดก็ได้ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ใครที่แบบว่าต้องเดินไปทำงานนั่งรถเมล์ไปแล้วก็เจอฝนหนักๆกลัวรองเท้าจะเสีย นี่แหละครับ ใส่ได้กับทุกเครื่องแบบคู่เดียวจบ
แอดด้า
ถูกและดีต้องแอดด้าเฮ้ย
โอเค สวยนะเข้ากับชุดหนู